เข้าของโค้ชทีเนี่ยมันก็คือจุดตรงนี้ ซึ่งไอ้จุดเนี้ยครับ ถ้าเราเรียกตามคำศัพท์แล้วเนี่ย มันก็เนี่ยผมเขียนเลขหนึ่งมาให้ อันนี้มันคือการ break out ครั้งแรกจากการที่มันทำ sideway ขึ้นมา หรือว่ามันเบรกมาจากด้านล่างตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นเบรกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ที่มันเบรกขึ้นมานะครับ อันนี้ แล้วมาทำกรอบ sideway เราตีกรอบ sideway ได้ อันเนี้ยจะเรียกว่าการเบรกครั้งแรกในภาษาไทยแล้วกันครับ เอาที่เราเข้าใจง่ายๆว่า อันนี้มันคือเบรกเลย แต่ถ้าในทางคำศัพท์เนี่ย อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนรู้แล้วกันว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้มันคือ initial break นะครับ ไอคือไอเนี่ยเบรกครั้งแรกเนี่ย อันนี้เขาเรียกกันว่า initial break ต่อมาอันนี้ก็เป็นมันจะเป็นเหมือน จริงๆผมต้องบอกว่าโค้ชทีเนี่ยเขาเล่นจังหวะที่ จังหวะตรงนี้เลย นะครับ ก็เนี่ยถ้ามันเบรกปุ๊บแล้วโค้ชทีก็จะเข้าโค้ชทีเขาจะไม่มาเล่นจังหวะที่มันเป็น2หรือ3โค้ชทีจะรอให้มันมีไพมี pattern กับตัวตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยมาเล่นอีกทีหนึ่งตอนขาลงถึงแม้ว่า โค้ชทีจะมองว่า อย่างพวก SMA 200 นะครับ มันจะอยู่ด้านบนเส้น แล้วโค้ชทีก็เล่นจากตรงเนี้ย buy ขึ้นไปจากจุดตรงนี้แค่นั้น ทุกคนจะสังเกตครับว่าถ้ากราฟมันเลยไปแล้วเนี่ยโค้ชทีจะมานั่ง นั่งแบบ ตีไปบรรทัดอะครับ วัดจุดว่าเอ้ยตอนนี้มันเบรกไปกี่จุดแล้ว อันนี้ซึ่งเหมือนกันครับโค้ชที ก็จะมีจำนวนจุดที่เขาตั้งไว้ว่าเอ้ยถ้ามันเบรกจากโซนที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันจะขึ้นมากี่จุดแล้ว ถ้าเลยกี่จุดแล้วจะไม่เข้า อย่างนี้ครับ มันจะเป็นโซนตรงนี้ ก็คือโซนแรกเลยเนี่ยโค้ชทีก็จะคำนวณแล้วว่าเอ้ยถ้ามันเบรกตรงนี้มาได้โค้ชทีก็จะเข้า แต่ถ้ามันเกิน700หรือ800แบบที่โค้ชทีบอกโค้ชทีก็จะไม่ย้ำเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกนะครับ เบรกครั้งแรกตรงนี้ ส่วนอีกอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นในโซนตรงนี้ ที่เราเรียกกันว่าในคำศัพท์นะครับ อันนี้ข้อ2โอเคจะเรียกว่าการ pull back นะครับ เหมือนการที่เรารอกราฟขึ้นไปแล้ว แล้วก็รอมันลงมาชน ตรงนี้ตอนแรก ด้านบนเส้นบนตรงนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ แต่พอกราฟเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วมันย่อลงมา ตรงเส้นนี้เราจะกลายเป็นแนวรับทันที ถ้าเราเล่นตรงนี้ครับ จุดเนี้ยมันก็อาจจะชัวร์กว่าเพราะว่าเรารอมันเบรกเรียบร้อยแล้ว การเล่นแบบนี้คือการเล่นเรียกว่า pull back นะครับ โอเค คือเราจะรอมัน confirm ไปก่อนว่าเอ้ยมันขึ้นไปแล้ว แล้วรอมันลงมา retest หรือใครเข้าใจว่า retest หรือ pull back อะไรเงี้ยอ่ะคือคำศัพท์เดียวกันคล้ายๆกันนะครับ ก็รอมาตรงนี้ อันนี้เข้าไป ก็จะเป็นจังหวะ pull back ส่วนในที่3นะครับ continuation อันนี้เบรกก็คือจังหวะที่มัน เบรกขึ้นมาโซนด้านบนตรงนี้ นี่ครับเลยกรอบตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ต่อ จริงๆก็อยากให้มองเป็นภาพเดียวกันเลยนะว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นภาพอย่างนี้เลยครับ เหมือนที่เราเล่นกันตั้งแต่ตอนเนี้ยคือภาพเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เลย แล้วมันสามารถ break high เก่าตรงนี้ออกมาได้ เนี่ยโซนตรงนี้ก็เหมือนภาพนี้นะครับ เบรกโซนตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นเบรกจังหวะ2อีกทีหนึ่งหลังจากที่มัน pull back แล้ว อันนี้เราค่อยมาหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งว่ามันก็ตีกรอบ sideway เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยครับตีกรอบขึ้นมาเลย แล้วก็เล่นจังหวะโค้ดทีเหมือนกันหาจังหวะ sideway แนวนอนอย่างนี้ แล้วก็เล่นตอนเบรกขึ้นมา ตอนเบรกขึ้นมาตรงนี้ ตอนเบรกขึ้นมาตรงนี้ นะครับตอนนี้นะครับเรามีคลาส OPP ออนไลน์นะครับสอนพื้นฐานแบบจับมือทำนะครับตั้งแต่ Forex คืออะไร มันทำเงินได้ยังไง และโปรแกรมอะไรที่ใช้ในการเทรด เริ่มต้นการเทรดเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เราจะ shortcut ข้อมูลทุกอย่างมาให้คุณ การเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะสอนทั้งหมด 3 วันเลยนะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ และก็วันจันทร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นช่วงบ่ายโมงถึง6โมงเย็นนะครับ ส่วนวันจันทร์เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูกราฟจริงๆนะครับ ตั้งแต่เวลา1ทุ่มถึงประมาณ4ทุ่มครับ งานนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครสนใจเนี่ยก็ลงทะเบียนได้ที่โพสต์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักไลน์ผมมาก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า OPP ออนไลน์นะครับ หรือถ้าใครที่เทรดเป็นอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีหน้าเทรดไม่มี setup ที่ชัดเจนนะครับ เราก็มีคลาส advance ให้คุณนะครับ คุณจะได้รับ trade setup ที่ผมใช้ทำกำไรอยู่ทุกวัน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ชัดเจน เรียบง่าย และผมทำซ้ำได้ทุกวันครับสำหรับมือเก่าที่สนใจเนี่ยก็พิมพ์คำว่า advance เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ